ความเดิมตอนที่แล้ว ซังซูที่มอบบัตรเครดิตให้ลูกค้าพลาดทำให้เขากับซูยองได้ไปหาลูกค้าด้วยกันที่เชจู จากนั้นเขาก็ได้ชวนเธอออกไปทานข้าวด้วยกันในวันหยุด เพื่อเป็นการขอบคุณเธอที่ได้ไปธุระด้วยกัน การไปทานข้าวครั้งแรกก็เป็นไปด้วยดี จนซังซูได้ชวนเธอไปอีกครั้ง และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไปได้สวยมากๆ แต่พอถึงนัดครั้งต่อมาซังซูก็ได้มาสาย พอไปถึงที่นัดซูยองเธอก็ได้กลับไปซะแล้ว สถานการณ์ที่ตอนแรกไปได้ดีสุดๆ ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด ตอนนี้ซูยองเธอไม่อ่านแม้กระทั่งข้อความที่เขาส่งไป แถมพอซังซูสารภาพรักกับเธอ ซูยองก็ได้บอกว่าเธอกำลังคบกับจงฮยอนอยู่ ถ้าใครยังไม่ดูตอนที่แล้ว สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอน วันนี้เรื่องที่เราจะมาสรุปได้แก่ The Interest of Love ในตอนที่ 2 แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะครับ เมื่อเราเข้าใจรักตอนที่ 2 เรื่องราวจะเล่าไปยังวันแรกที่ซูยองเธอได้ย้ายมายังเมืองหลวงด้วยตัวคนเดียว ซูยองเธอได้ไปหานายหน้าเพื่อหาบ้านเช่า นายหน้าได้แนะนำห้องหนึ่งที่มันเก่ามากๆ เก่าขนาดที่นายหน้ายังคิดว่าซูยองคงจะไม่อยู่ห้องนี้แน่ๆ แต่ซูยองกลับเลือกที่นี่เพราะห้องนี้มีระเบียงที่กว้างมากๆ และเธอคิดว่าห้องเก่าๆแบบนี้เหมาะสำหรับคนแบบเธอ หลังจากเธอเข้ามายังเมืองหลวง ซูยองก็ได้ทำงานอย่างหนัก จนเธอมาเจอประกาศว่าธนาคารกำลังหาพนักงานสัญญาจ้าง เธอจึงคิดว่านี่จะเป็นโอกาสให้เธอได้เท่าเทียมกับคนอื่นๆบ้าง แต่เมื่อเธอได้มาทำงานจริงๆ เธอกลับพบว่าในสังคมการทำงานก็ยังคงมีการแบ่งแยกลำดับขั้นการปฏิบัติอยู่ เธอที่เรียนจบเพียงแค่มัธยมปลาย และเป็นแค่พนักงานสัญญาจ้าง จะถูกแยกไปอยู่ในลำดับท้ายๆเสมอ แต่ซูยองก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอได้ไปสอบเลื่อนตำแหน่งเพื่อเป็นพนักงานประจำ เธอจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอมีความสามารถ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอขอก็จะไม่เป็นผลอีกครั้ง เธอไม่ผ่านคุณสมบัติการเลื่อนตำแหน่ง วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินไปห้องพักพนักงาน เธอได้เผอิญได้ยินพนักงานชายคุยกัน เรื่องที่เธอไม่ได้เลื่อนตำแหน่งทั้งๆที่เธอทำงานดีที่สุด พวกเขาคุยกันว่า เพราะนี่ที่ทำงานไม่ยอมรับให้คนที่ไม่ได้จบแม้กระทั่งมหาลัย จะมาถูกปฏิบัติแบบเดียวกับพวกเขา พอซูยองได้ยินแบบนั้น เธอก็เข้าใจโลกแห่งการทำงานทันที และยอมรับความจริงโดยไม่ขัดขืนอีกต่อไป ในวันที่เธอมีนัดทานข้าวกับซังซู ซูยองเองก็ตื่นเต้นไม่น้อยเหมือนกันในการมาทานอาหารในครั้งนี้ เธอได้มองออกไปยังนอกหน้าต่าง และเห็นว่าซังซูกำลังวิ่งมาหาเธออย่างเร่งรีบ พอเธอได้เห็นภาพนั้น เธอก็ได้ยิ้มออกมา แต่เมื่อหันไปนอกกระจกอีกครั้ง เธอเห็นภาพบางอย่าง รอยยิ้มของเธอก็ค่อยๆจางหายไป ในเช้าของวันถัดมา ขณะที่เธอกำลังพยายามไขประตูอยู่ แต่กุญแจก็ได้ตกลงมา จงยอนที่มาทำงานพอดีก็ได้เดินเข้ามาช่วยเธอเปิดประตูให้ ด้านซังซูที่ยังคงคิดถึงคำพูดของซูยอน จนเขาไม่มีแม้แต่สมาธิที่จะเล่นกีฬา เขาได้รับสายโทรศัพท์จากผู้ช่วยโซ ที่มาเป็นเพื่อนผู้ช่วยหยางมาร้องคาราโอเกะ เนื่องจากเขากำลังอกหัก แม้ตอนแรกซังซูมีท่าที่จะปฏิเสธ แต่พอไปถึงร้านเหล้าเขาก็ได้ดื่มจนเมาทันที จนผู้ช่วยโซก็ได้สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ในเช้าของวันถัดมา ซังซูได้ซื้อกาแฟมาฝากทุกคนในธนาคาร แต่ของซูยองนั้นจะพิเศษกว่าคนอื่น เนื่องจากมันเป็นชาสมุนไพร ขณะที่เขากำลังมอบชาให้เธอ ซังซูก็ได้พูดขอโทษเรื่องเมื่อวานที่เขาสารภาพรักแก่เธอ แต่ซูยองก็ได้ถามกลับไปว่า ซังซูขอโทษเรื่องอะไร และนั่นก็ทำให้ซังซูถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว ทุกคนในธนาคารวันนี้ต่างก็ตื่นเต้นกับประกาศจากฝ่ายบุคคล เรื่องการย้ายตำแหน่งของเหล่าพนักงาน หัวหน้าอีก็ได้บอกว่าซูยองมีโอกาสสูงที่จะได้ย้าย เพราะเธอทำงานที่นี่มาแล้ว3 ปี หัวหน้าซอก็บอกว่าจะมีพนักงานใหม่ย้ายมายังที่นี่ และเมื่อประกาศของฝ่ายบุคคลออก ซังซูก็ได้รีบไปดูรายชื่อของตัวเองและซูยองทันทีว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ผลปรากฏว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ ซังซูเขาก็เลยได้ถอนหายใจโล่งอกที่เขาไม่ต้องห่างจากซูยอง ทางด้านแม่ของซังซูที่เปิดร้านนวด เธอกำลังให้บริการลูกค้าสองแม่ลูกอยู่ ลูกค้าที่เป็นแม่ เธอพยายามพูดเปลี่ยนใจให้ลูกของเธอไม่ไปทำงานที่ธนาคาร เนื่องจากครอบครัวของเธอก็เป็นครอบครัวที่รวยอยู่แล้ว เธอเลยอยากให้ลูกสาวของเธออยู่แต่ที่บ้าน และรอแต่งงานเท่านั้น แต่ลูกของเธอก็ยังดื้อดึงที่จะไปทำงานอยู่ ณ ธนาคารในวันใหม่ รองผู้จัดการก็ได้เรียกซังซูมาคุย แต่ก่อนจะเริ่มคุย ผู้จัดการก็ได้สั่งให้ซังซูอ้าปาก และเขาก็ได้ป้อนโสมและยัดมันใส่กระเป๋าให้แก่ซังซู เหตุผลที่เขาเรียกซังซูมาคุยด้วยคือ เพราะเขาอยากให้ซังซูเลือกเขาเมื่อมีการเลือกผู้จัดการสาขาในครั้งใหม่ ด้านซูยองที่เธอกำลังเปลี่ยนหลอดไฟ เธอชอบที่จะอาสาทำทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ เมื่อเธอกลับมานั่งทำงาน ในธนาคารก็ได้มีชายแปลกหน้ามาแจกอาหารให้แก่พนักงาน เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านซุปหอยนางรมที่เปิดใหม่ข้างๆธนาคาร และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาเปิดร้าน เลยอยากมามอบอาหารให้แก่ทุกคน และก็ดูเหมือนว่าซูยองกับเจ้าของร้านก็จะรู้จักและน่าจะมีความหลังกันด้วย เนื่องจากขณะที่เจ้าของร้านกำลังจะมอบอาหารให้เธอ แต่เธอก็เลือกที่จะไปยืนที่อื่นแทน หลังจากทานมื้อเที่ยงเสร็จ ซังซูที่ยังคงไม่เชื่อว่าจงฮยอนจะคบกับซูยอง เขาเลยแอบถามว่าช่วงสุดสัปดาห์ จงฮยอนคงจะอ่านแต่หนังสือเตรียมสอบ คงไม่มีเวลาไปเดทกับใครหรอกใช่ไหม จงฮยอนก็บอกว่า เขานั้นไม่มีเวลาทำอะไรแบบนั้นหรอก เมื่อซังซูได้ยินคำตอบที่เขาคาดหวังจะได้ยิน เขาก็ได้ยิ้มออกมา พร้อมทั้งยกโสมทั้งหมดที่รองผู้จัดการมอบให้เขา พอเขาหันหลังก็เห็นว่าซูยองได้มองเขาตลอดเวลาที่เขาคุยกับจงฮยอน ในบ่ายวันนั้นก็ได้มีลูกค้ามาโวยวายเรื่องที่เขาต้องเสียเงินต้น ลูกค้าคนนั้นเลยประท้วงโดยการบอกว่าเขาจะนอนอยู่กลางธนาคารโดยที่เขาจะไม่ไปไหน เหล่าพนักงานต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้พวกเขาคงจะต้องกลับบ้านช้าแน่ๆ เมื่อมาถึงเวลาทำการปิดธนาคาร ซูยองที่ทำงานของตัวเองเสร็จ เธอก็ได้เดินมานั่งข้างชายคนนั้น และบอกว่าเธอก็จะไม่ลุกไปไหนเหมือนกัน ซังซูที่มองไปยังเธอ เขาก็ได้นึกถึงไปยังวันแรกๆที่เขามาทำงาน ตอนนั้นซังซูได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับสมุดบัญชีลูกค้าพลาด ลูกค้าเลยมาโวยวายใส่เขา ซังซูที่ตอนนั้นยังคงเป็นแค่พนักงานหน้าใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าต้องรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง แต่ตอนนั้นเองซูยองก็ได้เข้ามาช่วย พร้อมทั้งพูดให้ลูกค้าเข้าใจ เมื่อจบเหตุการณ์ ซูยองเธอได้มอบสมุดจดที่เขียนความผิดพลาดของตัวเองตอนที่เขามาทำงานใหม่ๆให้แก่ซังซู กลับมายังเหตุการณ์ในปัจจุบัน ซังซูก็ได้มานั่งข้างผู้ชายคนนั้น ทำให้พนักงานทุกคนก็ได้มานั่งด้วยกันทั้งหมด และนั่นก็ทำให้ผู้ชายโวยวายคนนั้นยอมกลับบ้าน ระหว่างที่กำลังจะออกจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ซังซูได้ยินพนักงานสาวๆพูดเรื่องนัดบอด โดยพวกเธอได้ชวนซูยองไปด้วย ตอนแรกเธอก็มีท่าทีที่ไม่อยากไป เมื่อหัวหน้าอีพูดว่าที่เธอไม่อยากไป คงเป็นเพราะซูยองน่าจะมีแฟนอยู่แล้ว พอซูยองได้ยินแบบนั้น เธอเลยเปลี่ยนใจที่จะไปทันที วันนี้ซังซูได้ออกมาตีกอล์ฟกับผู้ช่วยโซ เขาก็ได้บอกแก่ผู้ช่วยโซว่าวันหยุดนี้เขาจะไปงานเลี้ยงรุ่น พอผู้ช่วยโซได้ยินแบบนั้น ก็ทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก ทั้งที่ปกติซังซูไม่ค่อยชอบงานแบบนี้ ซังซูเลยอธิบายถึงจุดประสงค์ที่เขาจะไปในงานนี้ เขาบอกว่าเขาจะไปหาลูกค้าเพิ่ม เพื่อเพิ่มยอดให้กับตัวเอง ผู้ช่วยโซก็ได้พูดสนับสนุนเขา พร้อมทั้งบอกให้ซังซูทิ้งศักดิ์ศรีไปซะ เมื่อมาถึงวันงานเลี้ยงรุ่น ทุกคนต่างก็พูดถึงธุรกิจที่พวกเขากำลังทำอยู่ ซังซูเลยได้นำเอกสารขึ้นมาแนะนำ แต่เพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนรวยก็ได้พูดออกมาว่า เขากำลังจะทุบตึกเก่าที่ซังซูกับแม่เคยอยู่ แถมยังพูดแดกดันซังซูว่า เนื่องจากซังซูไม่ใช่คนรวยแต่แรกแบบเขา ซังซูเลยต้องตั้งใจเรียนเพื่อที่จะผลักตัวเอง คนรวยคนนั้นเลยบอกว่าเขาจะช่วยซังซูทำยอด โดยการโยกย้ายบัญชีบริษัทกับบัญชีลูกจ้างไปใช้ธนาคารของซังซูแทน และนั่นก็ทำให้ซังซูได้รับคำชมจากรองผู้จัดการแต่เช้า แต่จู่ๆก็ได้มีพนักงานหญิงคนใหม่มา เธอคนนี้มีชื่อว่าพักมีคยอง เธอได้พาพนักงานหญิงไปเลี้ยงอาหาร ทำให้ทุกคนต่างก็เอาอกเอาใจเธอ พนักงานแบร์และพนักงานจียุนได้แนะนำถึงสมาชิกของธนาคาร คนแรกคือผู้จัดการและรองผู้จัดการ คนต่อมา พวกเธอได้บอกให้มีคยองอยู่ห่างจากสองคนนั้น คือหัวหน้าอีและผู้ช่วยมา เพราะทั้งคู่มักจะเอาหน้าถ้ามีเรื่องดีๆ แต่จะโทษคนอื่นเสมอในเรื่องที่แย่ ส่วนแผนกของซังซู พวกเขาจะเรียก3คนนี้ว่าสามทึ่ม เหตุผลก็มาจากพวกเขามักจะทำงานพลาดบ่อยๆ และตอนนั้นเองพอดีกับซูยองเดินออกมาจากธนาคารพอดี พวกเธอเลยได้แนะนำว่าเขาเป็นเพียงพนักงานสัญญาจ้างเท่านั้น ในช่วงบ่าย รองผู้จัดการก็ได้เรียกซังซูและมีคยองเข้าไปคุยเรื่องที่จะให้ทั้งสองไปทำโปรเจกต์ไปนำเสนอแก่สาขาใหญ่ เพราะถ้าหากทำได้ดี นี่อาจเป็นโอกาสทำให้ตัวของซังซูได้ย้ายไปทำงานในสาขาใหญ่ โดยจะต้องไปเสนอต่อสำนักงานใหญ่สัปดาห์ละ2ครั้ง งานที่ทั้งสองคนทำอยู่นั้น จะถูกทำแทนโดยผู้ช่วยมาและซูยองในตอนที่พวกเขาไปนำเสนอต่อสาขาใหญ่ ก่อนจะออกจากห้อง มีคยองก็ได้บอกว่าเธอเป็นรุ่นน้องมหาลัยของซังซู และตอนนั้นผู้ช่วยโซก็ได้เดินมาพอดี ซังซูเลยบอกเขาว่ามีคยองก็เป็นรุ่นน้องของพวกเขาเหมือนกัน แต่ดูเหมือนสีหน้าของผู้ช่วยโซก็ดูจะไม่แปลกใจเท่าไหร่นัก เหมือนว่าทั้งคู่จะรู้จักกันอยู่แล้ว หลังจากเลิกงาน ซังซูและมีคยองก็ได้ไปทานอาหารด้วยกัน ซูยองเธอก็ได้บังเอิญเห็นทั้งคู่ ถึงแม้ว่าตอนแรกเธอจะมีท่าทีที่แปลกใจ แต่เธอก็ยังคงทำเป็นไม่สนใจเหมือนเดิม เมื่อซังซูมาถึงที่บ้าน เขาก็ได้เห็นว่าซูยองได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นที่เรียบร้อย ในวันถัดมาขณะที่สาวๆกำลังทานมื้อกลางวันอยู่นั้น มีคยองก็ได้ขอให้ซูยองมาช่วยงานของเธอ ซึ่งซูยองเธอก็ตอบตกลง จนแม่ซังซูได้เปิดประตูเข้ามา มีคยองจึงชวนเขามาทานอาหารด้วยกัน และตอนนี้สาวๆก็กำลังคุยกันเรื่องที่ซูยองกำลังจะไปนัดบอด ซึ่งฝ่ายชายก็ได้เห็นรูปของซูยองเป็นที่เรียบร้อย เขาก็ชอบเธอมากด้วย ด้านมีคยองที่ทานอาหารจนปากเลอะ ซังซูที่มีนิสัยชอบบริการคนอื่นอยู่แล้ว เขาจึงได้หยิบทิชชู่มาให้เธอ จนทำให้ทุกคนแซวทั้งคู่ เมื่อซังซูเห็นว่าซูยองได้เดินออกจากห้อง เขาก็รีบตามมาอธิบายว่าทั้งสองคนไม่ได้มีอะไรเกินเลย และยังแอบถามว่าคบกับจงฮยอนทำไมถึงยังไปนัดบอร์ดอีก แต่ซูยองกลับบอกแค่ว่าซังซูกับมีคยองดูเหมาะสมกันดี ซังซูจึงถามว่าอยากให้พวกเขาสองคนคบกันจริงหรอ ซูยองเธอก็ได้นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะตอบว่าใช่ เมื่อซังซูได้มาดื่มกับผู้ช่วยโซ เขาก็ได้แนะนำให้รีบๆลืมซูยองได้แล้ว เพราะเขาไม่อยากให้ซังซูโดนนินทาเวลาที่ทั้งคู่เลิกกัน ทางด้านซูยองที่มานัดบอร์ด ฝ่ายชายก็ได้ถามซูยองว่าเธอจบจากเอกแฟชั่นหรือเปล่า เธอเงียบสักพักก่อนที่จะตอบว่าที่จริงคนที่จบจากเอกนั้นคืออีกคน ฝ่ายชายก็ได้ถามต่อว่าซูยองจบจากเอกอะไร ซูยองเธอบอกว่าเธอไม่ได้เรียนจบมหาลัย เธอจบเพียงแค่มัธยมปลายเท่านั้น และนั่นก็ทำให้การนัดบอร์ดครั้งนี้จบลง ขณะที่ซูยองกำลังกลับบ้าน ซังซูก็ได้มารอเธอที่หน้าบ้าน เมื่อเขาเห็นแล้วว่าซูยองกำลังเดินมา แต่จู่ๆก็ได้มีรถมาขับผ่าน ทำให้ซังซูมองไม่เห็นเธออยู่ครู่หนึ่ง เมื่อรถคันนั้นขับออกไป ซังซูก็ได้เห็นว่าซูยองเธอกำลังกอดกับจงฮยอนที่หน้าตึก และตอนที่2ก็ได้จบลง